เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกิดการรวมตัวพลังมวลชนที่สร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกัน รวมไปถึงการเรียนรู้การน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่เต็มไปด้ว้ย
พ่อคือผู คิด
ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติและเกิดกระบวนการเรียนรู้
และผู้สร้างสรรค์ หลักนำใจ
ศึกษาเรียนรู้
เพื่อใช้
แลกเปลี่ยน
ชีวิต
และได้ดูพื้นที่
ให้เรารู้พอเพียง
ที่มีความแตกต่างแต่ไม่แตกแยกในเรื่องของการปลูก
ให้เรารู้ถูกผิด ตามเส้นทางชีวิตของพ่อ
ทุก ชนิด ที่เป็นผัก และนำมาใช้ในชุมชนของตนเอง
เส้นทางเดินนี
นำสู่การแบ่งปันให้กับชุมชนต่างๆ
้ ที่พ่อก้าวไป
เกิดความยั่งยืนทุกรูปแบบ
พ่อกลุยทางไว้ให้
และได้สู่ในเรื่องของ
กับเรา
นำพาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ตามรอยพ่อนำไป
และก็ได้กระบวนการเรียนรู้
จะพ้นทุกบรรเทา
ถ่ายทอดองค์ความรู้ไปยังคนในชุมชน
ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี
และละแวกใกล้เคียง ที่ท่องเที่ยวสุขภาพ
รอยทาง
คำ
ที่พ่อสร้างไว้
ตอบ อยู่ที่ตำบล ถึงพลังมวลชน
ดังคำสอ นให้เรา
ที่มีพลัง
ได
ต้องนำสู่กระบวนการ
้รู้
และสู่
ถ้าทุกคน
และ
รวมใจไว้
ต่างๆของเหล่าพระเจ้า
แล้วพลัง จะยิ่ง
ทุกคนได้
ใหญ่
รู้อันนี้
ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่
ถ่ายทอดความเชื่อชุมชน ที่
มี
มีความ
รอยทาง
การแบ่งปันอย่างสร้างสรรค์
ที่พ่อสร้างสรรค์
และจะเป็นองค์ความรู้ในทุกมิติ
มุ่งสู่ฝัน
ตามความเหมาะสม
คืนวันสด
ในบริบทพื้นที่ของบ้านเรา
ใส
และเราก็จะนำพา
บ้านของเรา จะร่มเย็น
สู่กระบวนการ
และมันคงเสมอไป
เพื่อ ชุมชนชายแดนภาคใต้ของเรา
ต่างคนจงรู้พอเพียง
ให้มี การอยู่ และความพอเพียงในทุกมิติ
ต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ
ต่างๆในที่ แดนถิ่นแห่งการลูกสะบ้า คนยุคนี้ต้องอร่อยด้วยความพอเพียงและต้องอยู่อย่างยั่งยืน ในการแบ่งปัน จัดการพื้นที่ให้เกิดความสมบูรณ์ และ
เส้นทางเดินนี้
เราสามารถที่จะนำพามาจากต่างถิ่น
ที่พ่อก้าวไป
มาจากต่างพื้นที่รวมพลังกันอยู่
พ่อกลุยทาง
และเราได้สร้าง
ไว้ให้ กับเรา
สู่การท่องเที่ยวรูปแบบที่ดี
ตามรอยพ่อนำไป
สามารถที่จะ ให้เราได้
จะพ้นทุกบรรเทา
สู่ ที่
ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้
ในโปรเจกต์นี้ และได้
ดี
กระบวนการเรียนรู้
รอยทาง
สู่สุขภาพ
ที่พ่อสร้างไว้
ป่า ที่เราเรียนรู้มา
ดังคำสอ
ได้เปลี่ยน
นให้เรา
ที่ได้เห็นและได้เรียนรู้
ได้รู้
หลากหลาย
ถ้าทุกคน
ความ
รวมใจไว้
ไม่ใช่เพียง
แล้วพลัง
ผู้นำที่ดี
จะยิ่ง
ย่อมมี
ใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่
ผู้นำที่ ย่อมมี สิ่ง
มี
ที่ ความ
รอยทาง
ชาว และ
ที่พ่อสร้างสรรค์
ถ่ายทอด ผู้นำที่ยัง
มุ่งสู่ฝัน
ด้วยการหันมาทำงานร่วมกัน
คืนวันสดใส
เพื่อ
บ้านของเรา
โครงการ
จะร่มเย็น
การ
และมั่นคง
ที่ หัวหน้าโอท็อป
เสมอ
และ
ไป
แบบยกระดับ
ต่างคนจงรู้พอเพียง
โอท็อป ในระหว่างที่
ต่างคนเพียงเข้าใจ
และ ต่อ ผู้
เข้าไปที่บ้านได้พี่นั่ง
ต่อ มัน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 
เข้าไปที่บ้าน
ที่หลากหลาย
ถ้าทุกคน
และ
รวมใจไว้
สร้างสรรค์
แล้วพลัง
ไป
จะยิ่ง
พร้อม
ใหญ่
กลุ่มหก
ก้าวตามรอยพ่อไป
โดย ชุมชน ดอกชบา
คือความ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ โอ้โห เรียกว่าเสียงในฟิล์มครับ ต้องบอกแบบนี้เล่าให้ฟังก่อนคือเขาถ่ายทำวิดีโอเรียบร้อยแล้วแหละ แต่บังเอิญมันใส่เสียงไม่ทันครับ เขาก็เลยแก้ปัญหา เอ่อพี่โตโต้คะ หนูขอไปพากย์เอ่อพร้อมกับเปิดเพลงได้ ได้เลยครับทำอะไรได้สปิริตมากๆ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องของโครงการกันบ้างดีกว่าว่าเขามีโครงการอะไรที่เชื่อมต่อกันบ้างครับเรียนเชิญเลยครับ มาเลย ชบาดาไหมพร้อมไหม เชิญครับ มาให้กำลังใจเพื่อนกันครับ อ่ะเดี๋ยวผมเช็คความพร้อมนะ พร้อมแล้วบอกผมพร้อมไหมฮะ พร้อมนะจับเวลาครับ
สงสงสัยร้องเพลงเยอะไปหน่อยทำไมไม่ค่อยดัง นะครับขอขอสวัสดีครับ คือโครงการของผมก็เป็นโครงการ ท่องเที่ยว ไม่ใช่เอาโครงการดีกว่าโครงการท่องเที่ยว สู่การแบ่งปันนะครับ คือจริงๆนะครับคือโครงการนี้นะครับ เป็นโครงการที่ทางกลุ่มได้คิดค้นขึ้นมาว่าการที่เราจะเดินทางท่องเที่ยวนะครับประกอบไปด้วยที่เราดูแล้วในกลุ่มว่าเรามี เรามีธรรมชาติที่สวยงามเรามีอะไรที่เป็นธรรมชาติมากในกลุ่มของเราดังนั้นเราจึงคิดกันว่า ถ้าหากเรานำกลุ่มการท่องเที่ยวเข้ามาแล้วมันมีการแบ่งปันมาสู่เศรษฐกิจพอเพียงนะครับเราก็จึง หาข้อมูลมาว่า ถ้าหากกลุ่มของเราเปิดท่องเที่ยว เราจะมีอะไรเป็นโปรเจกต์หรือเป็นอะไรที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาสู่ในกลุ่มของเรานะครับโดยเฉพาะในกลุ่มของเรานะครับที่เราวิเคราะห์กันแล้วก็คือว่าเรามีป่าที่สมบูรณ์แบบนะครับ มีต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เรามีอุโมงค์แร่ประวัติศาสตร์ เรามีน้ำตกนกน้อยเรามีน้ำตกซับซ้อน เรามีอะไรที่ว่าสวยงามอีกเยอะแยะนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มของเราที่เราวิเคราะห์กันแล้วก็คือว่า ถ้าหากเราทำท่องเที่ยวเราจะได้อะไรจาก จากการทำท่องเที่ยวนะครับ เราก็วิเคราะห์กันเลยแล้วก็ว่าถ้าหากทำท่องเที่ยวเราก็ต้องควรแบ่งปันให้กับชาวบ้านหรือแบ่งปันให้กับชุมชนนะครับ ตามที่ได้คิดตามกลุ่มขึ้นมาก็คือว่า หากเราทำแล้วเราจะเดินยังไง เราต้องสร้างอะไรรับรองนักท่องเที่ยวอย่างไงนะครับ ตามที่กลุ่มเราคิดก็คือว่า เราแบ่งเป็นสามเคส แต่ละเคสเราก็มีขบวนการจัดการของเราอยู่นะครับ ซึ่งเคสแต่ละเคสก็คือว่า เราจะเป็นผู้สำรวจ ทรัพยากรธรรมชาติทั้งหมดที่ในหมู่บ้านเราว่า เราสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาได้อย่างไรบ้างนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มของเราเรามีแคมปิ้ง เรามีเส้นทางเดินป่า เรามีเส้นทางที่สำหรับชมธรรมชาติเรามีการส่องนกซึ่งมีนกเงือกที่หาดูยาก เรามีต้นหลุมพลอยใหญ่สุดประเทศไทยนะครับ สิ่งเหล่านี้เราคิดว่า เราสามารถเป็นสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาสู่ในกลุ่มของเราได้นะครับ แล้วจากนี้ไป ก็คือผมเองจะขออนุญาตเอ่ยสักนิดนึงว่าผมเอง ก็ได้รับรางวัลจากสมเด็จพระเทพรัตนสุดาในวันที่ยี่สิบเอ็ด โดยที่ได้ชนะเลิศในผู้ใหญ่บ้านดีเด่น เศรษฐกิจพอเพียงสู่การท่องเที่ยวนะครับ จริงๆแล้วตรงนี้ผมก็มีความประทับใจอย่างยิ่งนะครับ และสิ่งเหล่านี้ที่ผมคิดว่าผมจะต้องเดินต่อไปในข้างหน้าเดินไปให้สุดทางที่ความความใฝ่ฝันของผมนะครับ จึงเราคิดว่าต่อไปนี้ในอนาคตข้างหน้าของเราท่องเที่ยวเรา เราจะต้อง ทำไปด้วยเศรษฐกิจพอเพียงตามที่ผมได้รับ มานะครับคือว่า ในหมู่บ้านของเราตอนนี้ เรามีการแบ่งปันเรื่องอาหาร เรื่อง การใช้จ่ายงบประมาณหรือการส่งต่อไปเด็กรุ่นใหม่เด็กต่อให้รุ่นเด็กรุ่นหลังหรือการที่ว่า เราจะทำไงต่อไปให้กลุ่มของเราเดินได้เราต้องมีสาขาเราต้องมีทีมงานเราต้องมีอะไรแยะกับข้าวกับปลาเราจะหาโครงการจากกลุ่มไหนดึงใครมาช่วยเรามีทรัพยากรแค่นี้เราต้องมีทีมงานแค่นี้เราต้องมีตรงนี้ขึ้นมาดังนั้นผมอยากจะฝากให้ทางกลุ่มอีกอีกอีกท่านหนึ่งครับเป็นผู้นำเสนอนะครับ
ครับนอกจากที่เรามีสถานที่ที่สวยงามนะครับเป็นสถานที่ที่เป็นประวัติศาสตร์และก็มีมีสิ่งที่เด่นๆนะครับอย่างอย่างต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกมีนกเงือกซึ่งเราหาดูได้ยากแล้วครับตอนนี้ในในธรรมชาตินะครับนอกจาก ดูได้จากสวนสัตว์เพราะฉะนั้นนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ที่ที่น่าจะ เป็นสถานที่แห่งใหม่ที่ที่ควรจะได้รับการสนับสนุนนะครับ อนอกจากนอกจากเราจะได้มีสถานที่ที่สวยงามแล้วนะครับทางกลุ่มนะครับก็พร้อมนะครับที่จะยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่มีความสนใจนะครับ กิจกรรมของกลุ่มนะครับนอกจาก มีมีที่ท่องเที่ยวแล้วนะครับทางกลุ่มมีความพร้อมในการที่จะต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่มีความสนใจนะครับ ทางกลุ่มมีการ จัดกิจกรรม สำหรับเป็นอาหารนะครับที่จะรองรับนักท่องเที่ยวเป็น เป็น ของดั้งเดิมนะครับใช้ใช้ทรัพยากรจากพื้นที่เป็นการแปรรูปสัตว์น้ำนะครับเป็น เป็นปลา ปลาหวานนะครับเป็นปลาหวานโรยงานะครับแล้วก็เป็นนวัตกรรมต่อไปก็คือมันเป็นผงโรยข้าวนะครับจากก้างปลานี่เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวนะครับก็จะสามารถ มาดูนวัตกรรมใหม่ได้นะครับแล้วก็มีน้ำพริกที่เสริมแคลเซียมจากหัวปลาซึ่งที่จริงแล้วของพวกนี้จะโดนทิ้งไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทางกลุ่มเนี่ยก็ต้องเอาวัสดุพวกนี้ที่มันมีอยู่แล้วก็ไม่มีประโยชน์ มามารีโนเวทใหม่นะครับ ให้มีความสำคัญมากขึ้นทีนี้ทางกลุ่มมีกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการเพาะเห็ดนะครับเห็ดนะครับ เราจะใช้สำหรับเป็นเมนูอาหารให้กับนักท่องเที่ยวและก็ผู้ที่สนใจเข้าไปยังจุดนี้นะครับ มีก็มีเห็ดนางฟ้านะครับมีเห็ดแครงอันนี้เป็นพื้นๆครับเรามีนวัตกรรมใหม่ก็คือเป็นเห็ดมิลกี้นะครับมาจากอินเดียนะครับแล้วก็มี เห็ดยานางินะครับซึ่ง เป็นเห็ดโคนของญี่ปุ่นนะครับผมก็คิดว่าหลายๆท่านนะครับยังไม่เคยได้สัมผัส หรือว่ารู้เรื่องราวเกี่ยวกับเห็ดพวกนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะมีพวกพืชผักนะครับพวกพืชผักเนี่ย เราก็จะมีเมนูเป็นพืชผักพื้นเมืองนะครับพืชผักพื้นเมืองเนี่ย เราก็เอามาจากในป่าที่อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วและตอนนี้ผักพวกนี้นะครับ มีราคาดีและก็โดนกำลังโดนทำลายนะครับก็โดนเอาเอาไปขายตามตลาดบุกรุกเข้าไปแล้วก็เก็บไปขายนะครับเพราะฉะนั้นทางกลุ่มนะครับก็เลย เอาเอาผักพวกนี้นะครับมาขยายพันธุ์นะครับขยายพันธุ์แล้วก็ ใช้สำหรับทำ เมนูอาหารผักพวกนี้นะครับที่มีก็คืออย่างพวกดาหลานะครับ ดาเงาะ ปุดสิงนะครับมีกะวาน นะครับ มีทำมังอะไรแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นผักพวกนี้นะครับบางทีนักท่องเที่ยวนะครับก็อาจจะยังไม่รู้จัก เราก็ได้จะเปิดเป็นเป็นเมนูใหม่ให้เขาได้ทดลองนะครับให้เขาได้รู้จัก มันจะเป็นมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ ที่ เป็นนวัตกรรมใหม่ของการท่องเที่ยวนะครับ และก็ ต่อไปก็เราจะมีผักธรรมดาธรรมดานะครับสำหรับคนที่ต้องการแบบ ผักคะน้าผักกาดผัก กวางตุ้งอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผักพวกนี้นะครับ เราผ่านมาตรฐานออร์แกนิกเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเราได้ใช้เราได้ใช้จุลินทรีย์นะครับ ที่เราเกิดการเรียนรู้มาเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ท้องถิ่นนะครับ มาทำเป็นหัวเชื้อนะครับ ในการปรับปรุงพื้นดินให้มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ และเราก็ใช้น้ำหมักนะครับ น้ำหมักเจ็ดชนิด จากที่เราไปศึกษาดูงานมานะครับ มาใช้กับผักเรา เพราะฉะนั้นนะครับผักของเรานะครับ รับประกันได้เรื่องอความปลอดภัยในระดับสูงสุดนะครับ แล้วทีนี้ เราก็มีบ่อปลานะครับ มีบ่อปลาที่เป็นของเราเอง เราจะเลี้ยงโดยใช้ ของเหลือจากธรรมชาติ ซึ่งได้ไปเรียนรู้มาเหมือนกันนะครับ มันจะมีสัดส่วนที่เราไม่ต้องอไปลงทุนกับอาหารนะครับ อาหารปลาที่เป็นสำเร็จรูป เราใช้เฉพาะส่วนเหลือ ของชุมชนนะครับ มาเป็นมาเป็นตัวเลี้ยงนะครับ แล้วทีนี้นะครับกระบวนการของเรานะครับ กระบวนการเนี่ย เราก็ผลิตเพื่อที่จะบริโภคนะครับ ผลิตเพื่อที่จะบริโภค แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะใช้ผลิตสำหรับ ประกอบอาหารให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ และก็เรามีแหล่งเรียนรู้นะครับ การการปลูกผักของเรานะครับ มีการให้ความรู้กับชุมชน เพราะว่าชุมชนของเรานะครับ เป็นพหุวัฒนธรรมนะครับ จะมีมีสองศาสนาที่อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข ก็ใช้แรงงานนะครับทั้งทั้งสองศาสนานะครับ มาด้วยมาช่วยกันนะครับ มาช่วยกันพัฒนาในในแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับ อ่าแล้วก็ สำหรับสำหรับ การส่งเสริมนะครับ ส่งเสริมให้เขาปลูกให้เขาปลูก และก็แบ่งปันนะครับ มีการแบ่งปันให้กับโรงเรียน มีการแบ่งปันให้กับมัสยิด และก็วัดนะครับ และทีนี้เราก็มีน้ำผึ้งนะครับ มีน้ำผึ้งชันโรงนะครับ ไว้สำหรับส่วนผสมของ วัสดุ หรือว่าหรือว่าสิ่งที่ใช้รับประทานนะครับ ครับ ต่อไปนะครับ มันก็เป็น เรื่องของการดำเนินกิจกรรมต่อ
ขอบคุณค่ะ โครงการท่องเที่ยวสู่การแบ่งปัน ชุมชนดอกชบาดาไมค่ะ เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่เราจะต้องทำงานร่วมกัน การท่องเที่ยวที่มีความยั่งยืนและเกิดการแบ่งปันที่ดีนั้นก็คือการได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำมาใช้ทุกรูปแบบ พร้อมแสวงหาองค์ความรู้ตลอดต่อเนื่อง และเราก็ได้นำองค์ความรู้ทั้งหมดถ่ายทอดสู่ชุมชน นักท่องเที่ยวที่เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเราไปด้วย ตามยุคสมัยที่จะต้องมีเด็กเยาวชนกลุ่มเปราะบาง และผู้สูงอายุที่จะต้องมาทำงานแบบบูรณาการ สร้างความยั่งยืนและเกิดความ สุขในพื้นที่ชุมชนเราค่ะ สร้างพลังมวลชนทุกกลุ่มวัยเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะจะเกิดการรวมตัวรวมพลังพัฒนาศักยภาพในทุกมิติและทุกๆด้าน การเกิดกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสตรีชาวเลปานาเรกก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจนำสู่การท่องเที่ยว ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นป่าทะเล และเราจะนำสู่ในเรื่องของกระบวนการทำงานเป็นทีมของพ่อๆเราในฐานะความเป็นผู้ชาย เราจะชวนทุกคนในชุมชนเราทำงานสู่การแบ่งปันที่ยั่งยืนให้ได้ โดยนำน้อมพระ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเราจะทำงานกับทุกฝ่ายด้วยความที่มีมิตรภาพที่ดีต่อกัน และเราก็สามารถที่จะคว้ารางวัล ภายใต้ชมรมประมงพื้นบ้านปานาเรเองก็เป็นดาวรุ่ง คว้าระหว่างระดับระดับประเทศเช่นกันค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งการสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว สร้างความปลอดภัย และเขาก็จะเกิดความอุ่นใจที่สำคัญมาท่องเที่ยวชุมชนดอกชบาดาวไม้แล้ว เขาจะอุ่นใจทั้งความปลอดภัย สภาพอากาศ ดินฟ้าอากาศที่นี่ พร้อมการต้อนรับของคนในชุมชนอย่างอบอุ่น และเรามีการเสิร์ฟอาหารที่มี สุขภาพที่ดีด้วยนะคะ มีคุณภาพอย่างเดียวไม่พอต้องอร่อยด้วยสุขภาพด้วยค่ะ การแบ่งปันต้องเกิดขึ้นแน่นอนเมื่อเราทำงานเป็นทีม เมื่อเราทำงานแบบชุมชนบูรณาการ ทุกฝ่ายต้องร่วมด้วยช่วยกันนะสันติภาพสันติสุขไม่เกิดขึ้น เมื่อเราไม่ทำงานและจับมือไปด้วยกัน ความสามัคคีเกิดขึ้นแน่นอน หากเราเข้าใจในทิศทางเดียวกัน กระบวนการสร้างการเรียนรู้และความเข้าใจในทีม หรือในชุมชนเราเองเป็นสิ่งสำคัญ และการประชุมอย่างตลอดต่อเนื่องเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะนำสู่กระบวนการทำงานที่ถูกต้องไม่ใช่ถูกใจ ฉะนั้นความแตกต่างความแตกต่างที่ไม่แตกแยกยังสำคัญมากมายสำหรับชุมชนชายแดนใต้ แหล่งเรียนรู้ที่จะต้องถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆ สู่ความยั่งยืนนะคะ โดยการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นค่ะ เป็นภารกิจที่ค่อนข้างสำคัญ และเราจะต้องมาร่วมด้วยช่วยกัน อย่างที่เคยได้เก็บเกี่ยวสิ่งนี้มามาตั้งแต่นานยาวนานจริงๆสำหรับพื้นที่ชายแดนใต้เขาบอกว่าเมื่อไม่ได้พัฒนาด้านจิตใจ จะพัฒนาด้านใดๆก็ไร้ผล การพัฒนาจะต้องเริ่มที่ใจคน แล้วจะเกิดการพัฒนาที่ถาวรสำหรับกลุ่มที่หก กลุ่มชุมชนดาไมนะดอกชบาดาไมเราขอจบเพียงเท่านี้ ก่อนอื่นจะแจ้งทีมงานเราว่าเรามี สมาชิกทั้งหมดนะคะสี่กลุ่มด้วยกัน ประกอบด้วยนายพลเพชรคงนะคะซึ่งรับหน้าที่เป็นประธานกลุ่ม เป็นจากกลุ่มผักนะคะ และอีกท่านหนึ่งในวันพบแทนทิพย์นะคะรองประธานกลุ่มค่ะ จาก กลุ่มท่องเที่ยวเมืองลาบูค่ะ และคุณน้องสาวนางนุสรินอาแวจะไปฝ่ายช่างภาพและตัดต่อวิดีโอค่ะ นายอรุณเดโชชัยนะคะจะและคุณตูแวเยาะกูจิค่ะ ฝ่ายบริหารคุมเวลาอยู่ด้านหลังเบื้องหลังสำคัญของเราค่ะ และดิฉันไอชาติมงผู้นำเสนอ สรุปภาพรวมทั้งหมดค่ะสำหรับทีมเราขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ โอ้โหนะรายงานแบบชัดเจนมากๆเลยทั้งเสียงนุ่มด้วย แล้วก็บอกทุกอย่างว่าทุกคนมีส่วนร่วมในเรื่องอะไรกันบ้างเนาะแต่กรรมการครับมีอะไรเพิ่มเติมเพื่อจะให้คะแนนกลุ่มนี้บ้างครับ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยครับ
ครับก็ สำหรับกลุ่มที่หก ฟังดูแล้วเนี่ยกลุ่มชบาดาไมนะก็ดอกชบาแห่งสันติภาพนะ เราบอกว่าเราจะใช้การท่องเที่ยวแห่งเป็นสู่สังคมแบ่งปันนะ หัวใจหลักของเราเนี่ย คือเราเราดึงเราเราโครงการเราตั้งว่าเราจะดึงกำลังซื้อเข้าสู่ชุมชนเพราะเราใช้การท่องเที่ยว นะทีนี้ ก็เลยจะถามกลุ่มว่า เรา มีส่วน ที่จะขับเคลื่อนอย่างไรให้คนที่เขามาเข้ามาในพื้นที่เราเนี่ยไม่ว่าจะคนในพื้นที่ก็ดีหรือต่างพื้นที่ก็ดี เขา ได้ เข้ามาอย่างต่อเนื่องเพราะว่า แกนหลักของเราเนี่ยต้องมีคนเข้ามาเพื่อสร้างรายได้เพื่อให้ต้นน้ำกลางน้ำของเรานี่มันขยายไปได้ก็อยากจะให้กลุ่มช่วยขยายตรงนี้ไปสู่พี่น้องเราว่าเราจะดึงคนเหล่านี้ทั้งลูกค้าเดิมทั้งลูกค้าใหม่เข้ามาในพื้นที่เราได้อย่างไรบ้างเพื่อนำไปตอบโจทย์ ท่องเที่ยวสู่ชุมชนแห่งการแบ่งปันนะไปสู่เรื่องของ ชุมชนสันติสุขในที่สุดเชิญครับ
ค่ะขอบคุณคำถามจากท่านคณะกรรมการค่ะ สำหรับชุมชนเราชุมชนชบาดาไมเราจะซื้อใจนักท่องเที่ยวด้วยความปลอดภัยความสะอาดและอาหารที่อร่อยค่ะ และเมื่อไหร่ที่เราตอบโจทย์ทั้งหมดรับรองว่าการบอกต่อสื่อปากต่อปากเป็นสิ่งสำคัญและแน่นอนเขาคงไม่กลับ เฉพาะ แค่คันเดียวนะรถตู้คันเดียวไม่เพียงพอแน่นอนนะคะจะต้องมีรถตู้ที่จะขยายเข้ามาแน่นอนค่ะ ขออนุญาตแบ่งปันให้ทีมได้ตอบด้วยค่ะ
นะครับปัจจัยหนึ่งนะครับที่ที่เรามอบให้นะครับนอกจากจะเป็นความสุขสำหรับที่เขาจะมาท่องเที่ยวนะครับ ไอ้ตรงไอ้ตรง กิจกรรมของเรานะครับมันมีการเรียนรู้ทั้งหมดนะครับให้มีการเรียนรู้ให้มีการฝึกฝนนะครับไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปสัตว์น้ำนะครับหรือว่าจะเป็นการเพาะเห็ดซึ่งซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ นวัตกรรมใหม่ก็คือเอ่อเราจะใช้ระบบแบบความปิดมีการควบคุมแบบอัจฉริยะนะครับ และก็มีผักนะครับมีผักมีผักตั้งแต่พื้นบ้านมีผักตั้งแต่ธรรมดาตลอดไปจนถึงผัก ที่เป็นออร์แกนิกนะครับเป็นผักสลัดนะครับเพราะฉะนั้นทุกนี้ตรงนี้นะครับเป็นเป็นที่ที่นอกจากนอกจากว่าเราจะผลิตนะครับเพื่อที่จะส่งให้กับ การบริโภคในชุมชนนะครับ และก็ในในใน แหล่งท่องเที่ยวของเรานะครับ เราก็ยังมี การ สอนนะครับ การสอนการแนะนำให้มาศึกษาเรียนรู้ได้ทุกกิจกรรมนะครับในที่นี้นะครับ และก็จะให้ชุมชนนะครับ ชุมชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม เขาสามารถกลับไปทำที่บ้านของเขาเองได้ โดยใช้องค์ความรู้ตรงนี้ครับ ไปสร้างเศรษฐกิจในครัวเรือนของเขา ครับ
โอเคครับ
ครับผมขอเสริมอีกนิดนะครับ คือเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ คือเราจะทำยังไงให้คนมาเที่ยว แล้วอยากมาอีกนะครับ คือเราต้องรู้จักใช้วัตถุดิบธรรมชาติ อย่างในกลุ่มของเรานี่ครับ เราจะโปรโมทขายเป็นแพ็กเกจทัวร์ แพ็กเกจทัวร์ครั้งหนึ่งเราจะมี กี่อย่างที่นำเสนอให้เขา แต่ในหมู่บ้านเรามีเยอะเราอยากขายหมดนะครับ ถ้าเราขายหมดเท่ากับเราหมดหมดตัว ในการทำธุรกิจการขายทัวร์อะไรเข้ามาอีก เมื่อเขามาตามแพ็กเกจทัวร์สมมุติเราตั้งว่าสองวันหนึ่งคืน หนึ่งพันสี่ร้อย บาท คุณจะได้ชมแค่นี้ เที่ยวแค่นี้ รับแค่นี้ ได้แค่นี้ นั่นคือแพ็กเกจทัวร์ครั้งแรก แต่เมื่อเขาซื้อแพ็กเกจทัวร์เขามาแล้วก็ประทับใจ เราก็ซิบบอกเขาอีก ถ้าคุณจะมาใหม่เรามีแพ็กเกจใหม่ให้คุณนะ ที่ดีกว่าเดิมนะ ที่สวยกว่าเดิมนะ นี่ผมคิดว่าเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งที่สามารถดึงลูกค้ากลับมาใหม่ได้อีกครั้ง สองที่ผมคิดในการทำทัวร์ในในการที่ทำ ท่องเที่ยว แบบนี้นะครับ คือหนึ่ง นักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ เดี๋ยวนี้นะครับ ชอบ อยู่แบบชาวบ้าน คือผมมีแนวทางความคิดคือว่านักท่องเที่ยวมาต้องมีกิจกรรมร่วมกับชุมชนทุกอย่าง ไม่ว่าผมไม่ไม่ว่านักท่องเที่ยวจะมา เขาอยากกินผักอะไรที่ปลูก เราต้องพานักท่องเที่ยวไปเก็บผักเหล่านั้นมาให้เขากิน ให้เขามีส่วนร่วมในกิจกรรมของหมู่บ้านทุกๆกิจกรรม เพราะการท่องเที่ยวรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ มันไม่เหมือนรุ่นเก่า นักท่องเที่ยว มักจะชอบสัมผัส ด้วยตัวเอง อย่างเขาอยากกินส้มตำถ้าเราทำให้เขามันไม่อร่อยนะครับ คือถ้าเขาอยากกินส้มตำแล้วก็หาครกให้เขา
อ่าโอเคครับ
เอานี่ให้เขาครับ
ได้ครับนะเดี๋ยวอาจารย์ประกรณ์เชิญต่อเลยครับ
ในประโยคสุดท้ายของไอซะเนาะพูดพูดที่บอกว่า เอ่อเอาอ่านทีก็ได้เมื่อไม่ได้พัฒนาด้านจิตใจนะ ลองอ่านทีฮะ
เมื่อไม่ได้พัฒนาด้านจิตใจจะพัฒนาด้านใดๆก็ไร้ผล การพัฒนาจะต้องเริ่มที่ใจคน จึงจะเกิดการพัฒนาที่ถาวรค่ะหมายถึงว่าการการน้ำน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะในรูปแบบของระเบิดจากข้างในนั่นเองค่ะ ระเบิดจากใจเมื่อไหร่ แค่สวิตช์เดียวทุกอย่างก็เกิดค่ะ แต่ถ้าใจไม่ไปทุกอย่างก็จบค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับโอเคแล้วก็ผู้ใหญ่น้อยเนี่ยแสดงเรื่องนี้ค่อนข้างเห็นได้ชัดว่ากำลังจะพูดว่าจากข้างในแต่ผมมีคำถามเรื่องหนึ่ง เราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยการท่องเที่ยวของในชายแดนใต้สามจังหวัดเนี่ย เวลามันระเบิดข้างในมันดีนะฮะแต่ปัญหาคือว่าเวลาเที่ยวมันเที่ยวกันเอง มันไม่มีคนนอกมาเที่ยว ใช่ไหมฮะ อันนี้คนข้างนอกไม่ค่อยเที่ยวนะ แต่คนข้างในเราจะเที่ยวกันเองเยอะ อันนี้ถ้าเราต้องการโปรโมทเหมือนเมื่อสักครู่เนี่ยผลิตอาหารเพื่อบริโภคกันเอง แล้วก็ทำให้เกิดการขายนักท่องเที่ยวด้วย ใช่ไหมฮะ เราเราจะเตรียมให้มันพอเหมาะยังไง เพราะว่าบางอย่างผลิตเกิน แต่นักท่องเที่ยวไม่มา มันก็ล้นตลาดใช่ไหมฮะ เราเราจะมีทิศทางไงครับเหมือนเหมือนเหมือนบางอย่างก็เหมือนกันเหมือนที่ปานาเละบ้านน้องเหมือนนะปานาเละที่บ้านน้องเนี่ย เอ่อสมัยก่อนเนี่ยเป็นเป็นศูนย์กลางเนาะของสายบุรีปานาเละเดี๋ยวนี้มันไม่เป็นทางผ่านใช่ไหมฮะอันนี้อันนี้จะทำยังไง แล้วก็ยิ่งยิ่งลาบูยิ่งเป็นทางผ่านเลย เอ้ยมันต้องตั้งใจไปจริงๆถึงจะไปลาบูได้ครับ
สำหรับส่วนพื้นที่ของน้องตอนนี้ต้องยอมรับว่าหนึ่ง หนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ การท่องเที่ยวของเราเนี่ยแม้ว่าจะเป็นทางทางปิดนะไม่ใช่ทางผ่าน แต่อย่างที่บอกสื่อปากต่อปากสำคัญมาก และสื่อโซเชียลมีเดียมีความสำคัญมากมายจริงๆค่ะ เพราะเมื่อเราต้องขยันสื่อสารกับคนข้างนอกนะคะโดยเฉพาะการศึกษามีภาษาตัวเอง ภาษามลายู ภาษามลายูกลาง เราก็ยิ่งสามารถที่จะดึงดูดคนข้างนอก ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแต่ต่างประเทศไปด้วยนะคะ ณ วันนี้เราก็มีการเชื่อมเครือข่ายระหว่างประเทศ เครือข่ายที่ทำงานบูรณาการในแบบเดียวกัน เขาพัฒนาในมุมในมุมของการพัฒนาวิสาหกิจของพื้นที่ชุมชนเขาประเทศมาเลเซีย เขาก็อยากแลกเปลี่ยนเรียนรู้ว่าวิสาหกิจชุมชนในประเทศไทยเรามีความพร้อมแค่ไหน และแบ่งปันกันได้อย่างไรค่ะ อนาคตข้างหน้าเกิดขึ้นแน่นอนค่ะชาวบ้านค่ะ
โอเคครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ โอเค หมดเวลาพอดีครับ อาจารย์ขออภัยด้วยนะฮะ อ่ะโอเคครับ ขอบคุณมากเลยครับ เดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มดอกชบาดาไมหน่อยครับ